สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ และก็สวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้เราพบกันนะคะในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสอง นะคะ เรื่องคำที่ใช้ทอนางมณโฑ หรือและก็ลือนะคะ ค่ะ เด็กๆเตรียมหยิบ หนังสือเรียนขึ้นมาเลยนะคะ พร้อมแล้วนะ เราเริ่มไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะ ตัวชี้วัดนะคะ นะคะ ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่าเราเรียนในหน่วยการเรียนรู้นี้มีตัวชี้วัดอะไรบ้างนะคะ ตัวชี้วัดที่หนึ่งก็คืออ่านออกเสียงคำข้อความเรื่องสั้นๆและบทร้อยกรองง่ายๆได้ถูกต้องนะคะ คล่องแคล่วด้วย สอง อธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่านได้นะคะ สามารถคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดและเขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำได้นะคะ นี่คือตัวชี้วัดนะคะ คำที่ใช้ทอนางมณโฑหรือลือนะคะ คืออะไรนะคะ เด็กๆมาฟังคลิปได้เลยนะคะ พร้อมแล้วไปฟังคลิปก่อนนะคะ
วันนี้เรามาเรียนในเรื่องคำที่ใช้ทอนามณโฑ รอรึ แล้วก็ตัวรือกันนะคะ ทั้งสามตัวนี้ ทอนามณโฑ รึ และ รือ อ่ะ เป็นอย่างไร เราไปตามกันได้เลยจ้า นักเรียนลองอ่านสะกดคำและสังเกตเสียงของคำนะคะ อ่ะ มาดูคำที่หนึ่ง มนทา สะกดว่า ม โอ น มน ทอ อา ทา อ่านว่ามนทา นักเรียนสังเกตตัวทอนามณโฑไหมคะ จะออกเสียงเหมือนตัวอะไรเลย เหมือนตัว ทอทหาร อ่า โอเค อีกอันหนึ่ง กุณฑล สะกดว่า ก อุ น กุล ทอ โอ ลอ ทน อ่านว่ากุลทน เหมือนกัน ทอนางมณโฑออกเสียงเหมือนทอทหารเลย นะคะ อ่ะ คำที่สาม คำว่า บัณฑิต เอาแล้ว ตัวทอนางมณโฑ ออกเสียงเป็นตัวอะไรอ่ะ อ่ะ มาดู บ อะ น บัน ดอ อี ตอ ดิต อ่านว่าบัณฑิต นักเรียนเห็นทอนางมณโฑไหมคะ รอบนี้อ่านออกเสียงเหมือนตัว ดอเด็กเลยจ้า อ่ะ ผ่าน คำว่า มนทา กุณฑลและบัณฑิตอ่านออกเสียงทอนางมนโทต่างกันอย่างไรจ๊ะนักเรียนว่าต่างกันอย่างไรอ่ะมาดูเฉลย มนทากุณฑล อ่านออกเสียง ทอนางมนโทเป็นทอทหารเหมือนกันแต่บัณฑิตที่คุณจ๋าบอกนี่บัณฑิตอ่านออกเสียงทอนางมนโทเป็นดอเด็กนะจ๊ะอ่านักเรียนคิดว่าทอนางมนโท มีลักษณะการอ่านออกเสียงเป็นอย่างไร เฉลยอ่านออกเสียงได้ทั้งสองแบบนะคะจะเป็นเสียง ทอทหารก็ได้หรือจะเป็นเสียงดอเด็กก็ได้ค่ะ อ่ะนักเรียนมาดูคำนี้ เป็นตัวรอรึอาคำนี้อ่านว่าฤดูฝนสะกดคำว่า ฤดออู ฤดูใช่ไหมฝนน่ะฝอโอนอฝนอ่านว่า ฤดูฝนคำนี้ออกเสียงเป็น ฤ อีกรอบออกเสียงเป็น ฤนะจ๊ะอ่ะอีกคำหนึ่ง ฤทธิเดช อ่านว่า รออีทอ ทออี การันอ่านว่าฤทธิ์ใช่ไหมดอเอชอเดชอ่านว่า ฤทธิ์เดชตัวรอฤตัวนี้พอไป ผสมกับทอทหารทอธงนะคะอ่านออกเสียงเป็นฤทธิ์อีกรอบ ฤทธิ์โอเค ทีนี้ คำสุดท้ายข้างล่างอ่านว่าดาวฤกษ์สระเอิกสระเอิกดาวฤกษ์อ่ะดอ อาวอดาว เรอกอ ตอกะลันอ่านว่าฤกษ์ฉะนั้นคำนี้อ่านว่า ดาวฤกษ์ตัวรอฤในที่นี้ออกเสียงว่า ฤกษ์ออกเสียงว่า ฤกษ์โอเค อ่ะคำว่า ฤดูฝนฤทธิเดชดาวฤกษ์อ่านออกเสียงตัวรอฤต่างกันอย่างไรคะนักเรียนว่า ฤดูฝน อ่านออกเสียงรอฤเป็นเสียง ฤนั่นแหละค่ะ ฤทธิเดช ออกเสียงรึเป็นสระอิแล้วริดริดริดโอเค ดาวฤกษ์อ่านออกเสียงรอรึเป็นเสียงเรอเรอเรอเริกเริกโอเค นักเรียนคิดว่ารอรึมีลักษณะการออกเสียงอย่างไรอ่ะออกเสียงได้ทั้งสามแบบเลยจ้ารอบนี้ เสียงรึก็ได้ เสียงริก็ได้ เสียง เรอก็ได้ โอเค ผ่านจ้า อ่ะ เป็นรือแล้วทีนี้เป็นรือแล้ว อ่ะคำที่หนึ่งคำที่หนึ่งอ่านว่า รือไทย รือไทย แปลว่าหัวใจ อ่ะ รือทออะ ยอ ไทย อ่านว่ารือไทย รือ ออกเสียงอีกที รือ รือ รือคำนี้ อ่ะ อีกคำหนึ่ง รือสี อ่านว่า รือสออี อ่านว่ารือสี คำนี้ออกเสียงว่า รือ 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 อีกรอบ รือ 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 เก่งมาก สุดท้าย อ่านว่าอะไรจ๊ะ รือสาย รือสออายอ รือสาย คำนี้อ่านออกเสียงว่า รือ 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 รืออ่ะเก่งมาก ไป คำว่า รือไทย รือสี รือสาย อ่านออกเสียงรอรือ อ่านออกเสียงตัวรือ อย่างไร อ่านออกเสียงรือ เป็นเสียงแค่ รือ อย่างเดียว รือ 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 อย่างเดียว นักเรียนคิดว่า ตัวรือ มีลักษณะการออกเสียงอย่างไร อ่านออกเสียงได้แบบเดียวเท่านั้นคือเสียง รือเท่านั้น โอเค ผ่านไหมจ๊ะ ผ่านจ้า ฉะนั้นคำที่ใช้ทอนางมุนโท จะออกเสียงได้แค่สองเสียงคือเสียง ทอทหารกับเสียง ดอเด็กนะจ๊ะ อ่านได้สองแบบเอง ออกเสียงเป็นทอทหาร อ่ะ มาดู เช่น ขันทะสีมา ทะ ทะ ขันทะสีมา ขันทะสกร ใช่ป่ะ เออ อ่านอีกอันนึง ทันทะคาต อ่า เสียงทอนามณโฑเป็นเสียงอะไรหมดเลยจ้า เป็นทอทหารหมดเลยจ้า อ่ะ ทีนี้ทอนามณโฑออกเสียงเป็นดอเด็กนะจ๊ะ อ่ะ บัณฑิต เมื่อกี้เลย บันดออ่า มน ดกนะจ๊ะ อ่ะ ไปต่อเลย ทีนี้ตัวรอรึ ตัวรอรึอ่านออกเสียงได้สามแบบก็จะมีรึ ริ เรอ อ่ะ ไปจ้า ไปจ้า ฤดู อ่า เป็นฤ คฤหัสถ์ พฤกษา มฤตยู อ่า เป็นสระอึ สระอึ ฤ ฤ หมดเลย ริอ่ะ ริด กฤษณา อันนี้อ่ะ เออ อ่านว่าตรินนะจ๊ะ อันนี้อ่านว่าตริน อ่ะ ทฤษฎี เห็นไหม เป็นสระรออิ รออิหมดเลย เสียงเป็นเรอ มีเพียงคำเดียวก็คือคำว่า เลิก เลิกงามยามดี เออ จะเรอจะออกเสียงแค่เลิกอย่างเดียวเท่านั้น คำที่ใช้ตัวลือ นะจ๊ะ อ่ะ ถ้าโดดๆ ไม่ผสมกับคำใดก็จะเป็นแค่ ฤาษี รือสาย รือไทย เมื่อกี้เลย นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำที่ใช้ทอนำโท ตัวรึ รือ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ ทอนำโทจะออกเสียงได้กี่แบบเอ่ย ได้แค่สองแบบออกเสียงเป็นทอทหารกับเสียงดอเด็กใช่ไหมคะ ส่วนตัวรึ ตัวรึออกเสียงได้ตั้งสามแบบนะคะ ออกเสียงได้เสียงรึ ริ แล้วก็เรอเนาะ ส่วนตัวสุดท้ายตัวรือ ตัวรือจะออกเสียงได้แค่แบบเดียวเท่านั้นก็จะออกเสียงแค่ รือ โอเคไหม เรื่องนี้ยากไหมเอ่ย ไม่ยากอย่างที่คิดนักเรียนควรจะเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ การใช้คำ การอ่าน อ่านยังไงให้ถูกต้อง
เด็กๆฟังคลิปนะคะ การเรียนการสอนจบแล้วนะคะ เราเริ่มมาทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า เก้าสิบสี่ นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสอง เรื่องคำที่ใช้ทอนางมณโฑ หรือแล้วก็รือนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ เรามาอ่านพร้อมๆกันนะ เด็กๆฝึกอ่านนะคะ คำแรกนะคะ คำแรกเด็กๆสังเกตคำที่คุณครูเน้นสีไว้ด้วยนะคะ นะคะ คำแรกนะคะ กุณฑล อ่านว่ากุณฑล ขันทศกร อ่านว่าขันทศกร ราชบัณฑิต อ่านว่าราชบัณฑิต ฤดูกาล อ่านว่าฤดูกาล ชัยพฤกษ์ อ่านว่าชัยพฤกษ์ เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านคำนะคะ คำต่อมานะคะ พฤศจิกายน อ่านว่าพฤศจิกายน กาลประพฤกษ์อ่านว่ากาลประพฤกษ์นะคะ ประถมฤกษ์อ่านว่าปฐมฤกษ์ มฤคทายวัน อ่านว่ามฤคทายวัน อังกฤษ อ่านว่าอังกฤษนะคะ เด็กๆฝึกอ่านคำนะคะ สองนะคะ เริ่มตรงนี้นะ สอง ให้นักเรียนอ่านคำแล้วเลือกคำไปเขียนให้ตรงกับภาพนะคะ มีคำว่าพฤกษา ฤดี มนโท มฤคี บัณฑิต อ่ะ เด็กๆอ่านอีกครั้ง อีกครั้งหนึ่งนะ อ่านให้คุณครูฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ พฤกษา ฤดี มนโท มฤคี บัณฑิตนะคะ ภาพแรกนะคะ เด็กๆดูสิว่าภาพนี้คืออะไร ภาพนี้คืออะไรคะ พฤกษานะคะ พฤกษานะคะ แปลว่าป่าไม้นะคะ ภาพต่อมาค่ะ ภาพต่อมานะคะ เด็กๆตอบคำถามคุณครูด้วยนะคะว่าคือภาพอะไรนะคะ ภาพอะไรเอ่ย มฤคีนะคะ มฤคีคือกวางนะคะ คือกวางนะคะ ต่อมานะคะ ภาพแรกนะคะ มีสามภาพนะคะ นะคะ มีสามภาพนะคะ ภาพแรกคืออะไรคะเด็กๆ คำตอบคือบัณฑิตนะคะ บัณฑิตคือผู้ที่มีความรู้นะคะ ภาพที่สองคือ ฤดี ฤดีแปลว่าดวงใจนะคะ และภาพสุดท้ายคือมนโทนะคะนะ มนโทนะคะ นี่คือในกิจกรรมนะคะ ในหน้าที่ เก้าสิบห้า ค่ะ ในกิจกรรมที่สามนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำลงในช่องว่าง ให้ตรงกับความหมายแล้วเขียนคำอ่านนะคะ เด็กๆดูนะคะ ในหน้าที่ เก้าสิบหก ค่ะนะคะ ข้อหนึ่ง เด็กๆดูนะ มีตารางมีช่อง มีช่องไว้ให้เราเติมคำนะคะ เขาใบ้ว่าชื่อเดือนที่ห้านับจากเดือนมกราคมนะคะ แล้วก็มีพอพานวางไว้ให้เราเป็นตัวแรกนะคะ แล้วก็นับมาอีกก็จะมีสระอาใช่ไหมคะ ชื่อเดือนที่ห้าคือเดือนอะไร เดือนอะไรคะ คำตอบคือเดือน พฤษภาคม เด็กๆก็นำตัวอักษรมาใส่ให้ตรงในช่องนะคะ ช่องที่สองก็จะเป็นอะไรคะ หรือใช่ไหมคะ แล้วช่องต่อมาเด็กๆก็เขียนเลยค่ะ อ่านว่า อ่า อ่านว่าอะไรคะ เขียนคำอ่านไปด้วยนะคะว่าอ่านว่าพฤษภาคมนะคะ อ่ะ ต่อมาข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ คำใบ้บอกว่าเรือนขนาดใหญ่และสง่าผ่าเผย อ้าว มีคำวางไว้ให้เราคือหอหีบกับสอเสือนะคะ เรือนขนาดใหญ่และสง่าผ่าเผยคืออะไรเอ่ย คำตอบคือ คืออะไรคะ คฤหาสน์ค่ะ คฤหาสน์นะคะ คฤหาสน์คำแรกคือคอควายนะคะ แล้วก็ฤนะคะ เขียนนะคะ อ่ะ เขียนตามคุณครูเลยค่ะ อ่านว่าคฤหาสน์ โอเคนะคะ ต่อมาข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะ มีคำใบ้ว่าน้ำทิพย์ น้ำทิพย์นะคะ นะคะ มีคำให้เราเติมสามคำนะคะ แล้วก็คำใบ้คือต่อเต่า น้ำทิพย์คืออะไรคะ หนึ่ง สอง สาม น้ำทิพย์คืออะไร นะ คำตอบคือ อมฤตนะคะ อมฤตนะคะ ออ่าง มอม้า นะคะ รอลึนะคะ แล้วก็ต่อเต่านะคะ อ่านว่า อมฤตนะคะ แปลว่าน้ำทิพย์นะคะ ข้อที่สี่จ้ะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่คือนะคะ ชื่อวันที่ห้าของสัปดาห์ที่เริ่มนับจากวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นะคะ เด็กๆก็นับไปสิคะว่าวันอาทิตย์เป็นวันที่หนึ่ง แล้วก็นับไปเนี่ย ชื่อวันที่ห้าคือวันอะไร คำใบ้คือวัน วันอะไรคะ มีพอพานวางตั้งไว้ให้เราเป็นคำแรกนะคะ คำตอบคือนะคะ คำตอบคือวัน พฤหัสบดีนะคะ อ่านได้สองแบบนะคะ พฤหัสบดีหรืออ่านอีกค่ะ อ่านได้ว่าพฤหัสบดีนะคะ อ่านได้สองแบบนะคะ อ่ะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ เด็กๆเก่งมากนะคะ คำใบ้คือความตายหรือชื่อดาวเคราะห์ดวงที่เจ็ดในระบบสุริยะคืออะไรคะ คำใบ้นะคะ มีคำว่ายู ยอยักษ์ แล้วก็สระอู อ่านว่านะคะ เด็กๆลองดูสินะคะว่า คำใบ้นะคะ แล้วก็ความหมายคำนี้คืออะไร ข้อที่ห้า ได้หรือยังคะ เด็กๆบอกได้แล้วง่ายมากเลยนะคะ เติมคำว่ามฤตยูนะคะ มอม้านะคะ รอลึ แล้วก็ตอเต่านะคะ ยอยักษ์สระอูนะคะ คือความตายหรือชื่อดาวเคราะห์ดวงที่เจ็ดในระบบสุริยะจักรวาลนะคะ เขียนคำอ่านลงไปด้วยนะคะ อ่านว่ามฤตยูนะคะ ในกิจกรรมที่สี่ ให้นักเรียนอ่านคำและความหมายของคำที่กำหนดจากนั้นนำคำมาคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดคำละสองครั้งนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดคำละสองครั้งนะคะ หน้าที่ เก้าสิบเจ็ด ค่ะนะคะ รูปปลาของเรานะคะอ่ะฝึกอ่านก่อนเลยค่ะนะคะคำแรกฤาษีแปลว่านักบวชพวกหนึ่งฤาษีนักบวชพวกหนึ่ง คำที่สองหฤทัย แปลว่าใจ คำที่สามหฤหันแปลว่ายินดีชื่นชมร่าเริง คำที่สี่อิทธิฤทธิ์อำนาจศักดิ์สิทธิ์นะคะและคำสุดท้ายอ่านว่ากรีฑา กีฬาประเภทหนึ่งนะคะเช่นวิ่งนะคะเด็กๆนำคำนะคะมาเติมในช่องว่างนะคะมาเติมนะคะ คำละสองครั้งนะคะสมมุติว่าเราเติมคำว่าฤาษีเราก็เขียนฤาษีไปกี่ครั้งคะสองครั้งนะคะทำเหมือนอย่างที่เราเคยทำนะคะโอเคนะคะต่อมานะคะเป็นกิจกรรม สุดท้ายแล้วเด็กๆนะคะเปิดมาที่หน้าเก้าสิบแปดจ้ะ <laughs> อ่ะดูนะคะบันทึกสรุปความเข้าใจนะคะมาถึงช่วง เอ่อมาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะคะบันทึกสรุปความเข้าใจนะคะมาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะคะ การฝึกอ่านและเขียนสะกดคำที่ใช้ทอนางมณโฑหรือลือทำให้ฉันสรุปความรู้ได้ว่า คำที่ใช้ทอนางมณโฑหรือลือนะคะ ทอนางมณโฑออกเสียงได้กี่แบบคะสองแบบนะคะสองแบบคือเสียงดอเด็กและเสียง ทอทหารนะคะ ส่วนคำว่ารือออกเสียงได้สามแบบคือเสียงริ เสียงรึ และเสียงเรอนะคะส่วนคำว่าลือ ออกเสียงเป็นเสียงรือได้เพียงเสียงเดียวเท่านั้นนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะฝึกอ่านและเขียนสะกดคำนะคะและทบทวนบทเรียนพร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดให้ถูกต้องและเป็นระเบียบด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะทำงานให้เรียบร้อยนะคะไว้เจอกันใหม่ในชั้นเรียนค่ะสวัสดีนะคะ